เธอรู้ยัง สสธทอ่ะเขามี Mobile application ใหม่แล้วนะ
ถ้าเราอยากมี Mobile application เราต้องทำยังไงหรอ เธอช่วยสอนวิธีการเข้าใช้ Mobile application ให้เราหน่อยได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการสมัครใช้งาน Mobile application ให้ ง่ายนิดเดียว ถ้าเธอใช้ระบบ Android เธอสามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store แต่ถ้าเธอใช้ระบบ iOS สามารถดาวน์โหลดผ่าน App Store ซึ่งทั้งสองระบบสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ เพียงแค่พิมพ์คำว่า สสธท ได้เลยนะ
มาดูวิธีการสมัครใช้บริการ Mobile application สสธท กันเลยค่ะ เมื่อเปิดแอปพลิเคชัน สสธท เข้ามาแล้ว ให้กดสมัครใช้บริการ และกดยอมรับ ระบบจะไปที่ขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูล ให้สมาชิกกรอกเลขฌาปนกิจ หก หลัก กรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นกดตรวจสอบ ขั้นตอนการยืนยันข้อมูลของสมาชิกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ สิบ หลัก และกรอกอีเมล address ของสมาชิก จากนั้นให้สมาชิกตั้งรหัสผ่าน โดยการตั้งรหัสผ่านต้องใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก และตัวเลข รวมกันไม่น้อยกว่า แปด ตัวอักษร และกรอกยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง กรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดยืนยัน ระบบจะแจ้งว่าท่านได้สมัครใช้บริการสำเร็จ ให้สมาชิกกดเข้าใช้งาน ให้สมาชิกตั้งรหัสพิน คำเตือน ห้ามตั้งเลขเรียง หรือเลขตอง และให้กดยืนยันรหัสพินอีกครั้ง ระบบจะแสดงหน้าหนังสือยินยอมให้เก็บรวบรวม ใช้ และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ให้สมาชิกกดยอมรับ โดยสมาชิกสามารถดูข้อมูลข่าวสารต่างๆของ สสธท และ กสธท ซึ่งสมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลและสถานะการเป็นสมาชิกของตนเองได้อย่างง่ายดาย เช่น หนังสือสำคัญการเป็นสมาชิก ใบเสร็จรับเงิน สสธท และ กสธท ข้อมูลของผู้รับเงินสงเคราะห์ และยังดูข้อมูลเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าในแต่ละเดือนว่าได้ใช้ไปหรือคงเหลือเท่าไหร่ได้อีกด้วย สมาชิกสามารถแก้ไขข้อมูลของตนเองผ่านทาง Mobile application สสธท โดยในส่วนที่สามารถแก้ไขได้เองคือ ที่อยู่ เบอร์มือถือ และอีเมล address เป็นบริการดีๆ ครบจบในแอปเดียว หากสมาชิกไม่ทราบเลขฌาปนกิจ สสธท ของตนเอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายทะเบียน สสธท เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์
มีแอปพลิเคชันแล้วมันดีแบบนี้นี่เอง อย่างนี้เราดาวน์โหลดตั้งนานแล้ว ขอบคุณนะที่สอนวิธีการเข้าใช้ Mobile application ให้เรา
พวกเราต้องช่วยกันบอกเพื่อนๆ ที่เป็นสมาชิก สสธท ให้ดาวน์โหลด Mobile application กันเยอะๆ จะได้เช็คสถานะของตนเองได้อย่างง่ายดาย สะดวก และรวดเร็ว
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ สสธท นะคะ